สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิววันนี้นะครับ ทางร้าน M4 BB กันลำปางนะครับ Channel M4 BB กันลำปาง ผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ วันนี้ช่างยนต์จะพาเพื่อนๆมา ทำรีวิวปืน blank gun นะครับ เป็นโมเดล M1911 วันนั้นเมื่อช่วงท้ายปีนะครับ หรือว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเรามีโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เฉพาะโปรโมชั่นท้ายปีนะครับ เดือนนี้นะครับ ข่าวดีก็คือเราต่อโปรโมชั่นไปอีกนะครับ ต่อโปรโมชั่นไปอีกจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ แนวโน้มอาจจะถึงสิ้นเดือนกุมภานะครับ อาจจะถึงสิ้นเดือนกุมภานะครับ เดี๋ยวรอดูปริมาณของออเดอร์สินค้าที่มีความหมายคือสต็อกที่ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราคุยกับทาง dealer ผู้นำเข้าแล้ว แล้วก็โปรโมชั่นนี้ถือว่าตอบสนอง หรือว่าตอบโจทย์ของคุณลูกค้าหลายท่านได้ค่อนข้างดี นะครับ วันนี้ตั้งใจมาทำรีวิวก็คือทำรีวิวอัปเดต ในอีก 3 โมเดลนะครับที่เข้ามา วันนั้นเราทำโมเดล M1911 100 ปีนะครับ M1911 A 100 ปี วันนี้มีซีรีส์ 70 ซีรีส์ 80 นะครับ แล้วก็ซีรีส์ Springfield มาให้เพื่อนๆได้ชมในคลิปวิดีโอนี้ครับผม มา เรามาเปิดดูกันครับ อันนี้ย้อนความจำนิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ งานจากค่าย AKSA นะครับ AKSA ตุรกีเป็นผู้ผลิตนะครับ ขออนุญาตเอาลงก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวที่เราทำโปรอยู่แล้วนะครับทำโปรอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ แกะมาก็จะเจอกับคู่มือของ AKSA นะครับ แล้วก็แมกกาซีน1ตัวแล้วนะ แมกกาซีนอีก1ตัวอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ตัวปืนนะครับ จากโรงงานมาเนี่ยโปรโมชั่นก็คือ1ปืนให้2แมกกาซีนเลยนะครับ โปรโมชั่นเดิมย้ำโปรโมชั่นเดิมนะโมเดลนี้นะเฉพาะโมเดลนี้ที่เราทำรีวิวคราวที่แล้วนะครับ จะมี ลูกกระสุนแถมอีก ใช่ไหมครับ1กล่อง50นัดอย่างนี้ใช่ไหม1กล่อง50นัด แล้วก็เราเฉพาะร้านเราพิเศษเราแถมซองกันรอยนะครับ ให้อีก1ใช่ไหมครับซองนี้มูลค่า250บาท ลูกกระสุนกล่อง 1,300 บาทนะครับปืนราคา 8,500 บาท ให้2แมกกาซีนนะครับ ราคาปกติแล้วปืนมันจะต้อง มี2แม็กเงี้ยมันต้องอยู่ที่ 9,500 บาทนะเพื่อนๆนะ 9,500 บาท เราขายเพียง 8,500 บาทได้2แมกกาซีน แล้วโปรปีใหม่นี้นะครับ แถมลูกอีก1แถมซองอีก1ชำระเพียง 8,500 บาท ขอค่าส่งเคอรี่ 100 บาท จ่ายเพียง 8,600 บาท สรุปคือใช้เงินแค่ 8,600 บาท ได้เซตนี้นะครับ วันนี้ เรามาอัปเดตอย่างที่บอกนะครับ เรามีซีรีส์ 70 ซีรีส์ 80 นะครับ แล้วก็ซีรีส์ของ Springfield Armory นะครับ มา ขออนุญาตขยับนิดนึง มาอีก 3 โมเดลแล้วนะครับ แล้วเราให้โปรเดียวกันนะครับ เราให้โปรเดียวกัน1แม็กนะครับ2แม็ก แล้วซีรีส์นี้ ซีรีส์ 70 นะครับโค เหมือนกันนะครับ ให้โปรเดียวกัน โค้ด MK Mark 4 นะครับ MKIV เป็นซีรีส์70นะครับ S70 .45 Caribbean นะครับนี่ครับซีรีส์70ตัวต่อไป นะครับมันต้องซูมไว้ก่อนนะ ประกับเป็นประกับไม้แท้เหมือนเดิมครับมาทางนี้ครับ นี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มาจัดโปรเพิ่มวันนี้ก็คือทำลายออกมาใหม่นะครับแต่ว่าคุณลักษณะสมบัติของปืนยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเป็นโค้ M1911 โมเดลทรง A1 เหมือนเดิมนะครับ โค้ Mark 4 ซีรีส์80นะครับ MKIV โค้ตัวหนังสือใหญ่นะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ สุดท้าย อีกหนึ่งลายนะครับอีกหนึ่งลายโมเดลที่อยากอัปเดตรีวิววันนี้อีกหนึ่งตัวเป็น โมเดล M1911 Springfield Armory นะครับ M1911 A1 นะครับ โมเดล M1911 A1.45 Springfield Armory ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ ด้ามสวยนะครับด้ามเป็นด้ามลาย Springfield โลโก้ Springfield Armory นะครับ ก็คือสรุป เรามาเพิ่มลายของตัวปืนในโมเดล M1911 นี้อีก3ลายนะครับอีก3ลายก็คือ ซีรีส์70นะครับซีรีส์70 8,500 บาทได้2แมกกาซีนแถม ลูกอีก1กล่อง50นัดแถมซองอีกนะครับปีใหม่นี้นะฮะ โปรถึงเราให้ถึงสิ้นเดือนกุมภาเลยดีกว่าจริงๆที่เรายังลังเลอยู่ก็คือเรากลัวสินค้ามันจะสต็อกมันจะมีไม่พอนะครับแต่ว่าผมคาดว่าน่าจะยังมีพออยู่ถึงเดือนกุมภานะครับ เพราะช่วงนี้ก็ เป็นช่วง พูดตรงๆมันเป็นช่วงยุครัดเข็มขัดกัน คุณลูกค้ามักจะไม่ค่อยใช้จ่ายเงินกันสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต่อไปจนถึงเดือนกุมภาได้นะครับเพราะว่าผมยังจะพอคุยกับทาง dealer ได้อยู่นะครับขอให้โปรโมชั่นนี้ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ซีรีส์70เซตนี้อ่ะมาซีรีส์80นะครับซีรีส์80เหมือนกันครับโปรเดียวกันนี่ครับ1ปืน2แมกกาซีนลูก50นัดซอง1เพื่อนๆครับเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจลายใดนะครับกล้องเขาจะจับแบบนี้นะครับจับ crop ภาพแบบนี้สามารถแคปหน้าจอนะเพื่อนครับแคปหน้าจอ แล้วส่งข้อความมาคุยกับพวกเราทางไลน์นะครับแคปหน้าจอได้ภาพเสร็จปุ๊บส่งมาบอกทางข้อความนะครับ ทาง Line แอดหรือว่าทาง Facebook บอกว่าสนใจชุดนี้ลายนี้นะครับชุดนี้อย่างนี้นะชุดนี้ลายนี้ชุดซีรีส์ M191170 ซีรีส์ M191180 ซีรีส์ M1911 Springfield หรือซีรีส์ M1911 A1 โคร้อยปีนะครับมีทั้งหมด4โมเดล นะครับอ่ะตัวนี้น่าจะแคปพอแล้วนะครับมาตรงนี้ต่อเลยนะครับแล้ว ชุดสุดท้าย M1911 A1 Springfield นะครับเซตนี้แถมนะครับ 8,600 บาทเองครับเพื่อนๆไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้ว ถ้าเป็นยี่ห้อคูเซ่ตัวปืนเนี่ย 8,500 บาทเนี่ยได้1แม็กนะไม่ได้2แม็กนะครับถ้าจะซื้อแม็กแยกตัวละ 1,300 บาทนะครับแล้วก็ซื้อลูกกระสุนอีกกล่องหนึ่ง 1,300 มีค่าจัดส่งอีก100นะครับเป็นเซมก็จะจบอยู่ 9,800 9,900 นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นโปรนะเฉพาะรุ่นนี้ลำกล้อง5นิ้วนะครับแต่คูเซ่ก็ยังคงราคาเดิมนะครับยังคงราคาเดิม โอเคครับมาแล้วกลับมาตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายของเราเราลืมตรงนี้ให้แคปหน้าจอ M1911 A1 นะครับ โมเดล100 ปีนะครับ M1911 100 ปี แคปหน้าจอได้นะครับมาแล้วก็ตัวนี้ ดูลายฝั่งนี้บ้าง ดูลายฝั่งนี้บ้าง ลายปืนฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ M1911 100 ปี ประกับไม้แท้นะครับโลโก้หมุดทองนะครับโลโก้หมุดทองนะครับกระดุมทองนั่นเองนะครับ ครับมาทางนี้ต่อเลยฝั่งนี้ลายนี้บ้าง ฝั่งนี้ถ้าเป็น M1911 ในซีรีส์70นะครับ ฝั่งขวาของปืนจะเป็นโลโก้ของโค้นะครับ.45 คาริเบียนนะครับ ซีรีส์80นะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ลายฝั่งขวาของด้านของปืนนะครับจะเป็นโค้.45 คาริเบียนเหมือนกัน แล้วก็ ตัวสุดท้ายครับเป็น Springfield Armory นะครับด้านขวาของปืนก็จะเป็น Springfield Armory โลโก้ Springfield นะครับ9 มม PAK จะได้เห็นทั้งสองฝั่งของปืน ด้ามฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ Springfield นะครับไอ้เจ้าซีรีส์70 80 100 ปีนั้นจะเป็นด้ามโลโก้ม้ากระดุมทองนะครับม้ากระดุมทอง อ่ะโอเค เอาตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวมานี่ครับมากล้องมาใกล้นี้ มี แฟนเพจ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับจริงๆเป็นทาง Facebook แหละเรียนถามมาว่า ไหนๆก็ทำรีวิวแล้วให้ช่างยนต์สอนวิธีการถอดล้างด้วยอ่ะคลิปวิดีโอที่แล้วผมทำรีวิวไปในเรื่องของโปรโมชั่นคลิปนี้ก็เหมือนกันแต่คลิปนี้จะเพิ่มเติมในเรื่องของการถอดเพื่อล้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวนี้นะครับเวลาปืนมันยิงหมดนะครับคันแขวนสไลด์มันจะดันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัว marking ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวนี้ค้างตัวนี้เป็นตัวถอดนะครับอันดับแรกเลยนะเพื่อนๆนะ ดึงมาตรงนี้นะครับ ให้เห็นจะเห็นเดือยข้างในเห็นไหมครับนี้ ดันให้ตรงนะเอาใหม่ ดึงมามันจะตรงแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะ สปริงมันดันกลับอยู่แบบนี้ ก็ ดึงมาให้ตรงแบบนี้นะครับ แล้วกดฝั่งนี้ ถ้าไม่มีแรงนะครับหา อะไรก็ได้นะครับไขควง ตูดไขควงก็ได้นะครับดันมาให้ตรงแบบนี้แล้วนะตรงแบบนี้ปุ๊บ ตรงแล้วปุ๊บเคาะนะครับ เคาะไปเลยเคาะสลักตัวนี้นะครับมันโผล่ออกมาแล้วนะครับ เอาปลายอีกด้านหนึ่งของไขควงแบนก็ได้ครับค่อยๆดันขึ้นอย่างนี้นะครับ งัดขึ้นเห็นไหมครับมันงัดขึ้นได้ปุ๊บดึงออกมาเลยดึงออกมาได้เลยนะครับนี่คือคันแขวนคันค้างสไลด์นั่นเองนะครับ ถอดมาทีนี้มันจะยังไม่หลุดนะถ้าเป็นปืนจริงเนี่ยมันจะถอดหลุดออกได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น blank gun นะครับพอถอดคันค้างเสร็จปุ๊บดึงถอยหลังมานะครับสุดเลยนะครับเรายกขึ้นครับ ทันไหม ดึงถอยหลังมาสุดปุ๊บสุดเลยนะฮะดึงให้สุดนะแล้วยกขึ้นครับ โครงสไลด์มันจะลอยขึ้นแบบนี้นะครับแล้วดันออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตลืมไปดึงคันค้างสไลด์ออกเสร็จปุ๊บต้องอย่างนี้ก่อน กดตัวนี้ครับกด guide rod สปริงหน้านี้นะครับกดแบบนี้ เดี๋ยวนะโทษนะ ตีนกก่อนนะครับ กดไกก่อนตีนกให้นกวิ่งดันไว้ก่อน ดันสไลด์ไว้เสร็จปุ๊บกดตัวนี้นะครับกดตัวนี้บิดนะครับ บิดบูทลำกล้องหน้านี้นะครับบิดมา45องศา แล้วดึงออกครับ แล้วปล่อยตัวนี้ออก ตอนที่สำคัญสุดนิ้วชี้เนี่ยกดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปดึงออกนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นบนฟ้านะครับก็กดไว้ก่อนพอบิด ตัวนี้มันมีเดือยล็อกอยู่เห็นไหมครับ พอมันอยู่ตำแหน่งนี้มันก็จะล็อกแต่พอเราบิดมา45องศาเสร็จปุ๊บ เดือยตรงนี้นะครับ มันจะหมุนมาตรงกับช่องที่ปลดออกนะครับแบบนี้นะ แบบนี้ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่พอเรากด guide rod ตัวนี้ลดตัวลงไปเราบิดมา มันจะได้ช่องในการดึงออกแล้วดึงออกมา เอาตัว guide rod กับสปริงออกมาก่อน แบบนี้นะครับ แล้วดึงสไลด์ถอยหลังอีกทีหนึ่งนะครับดึงสไลด์ถอยหลัง ยกขึ้นนะครับ เห็นไหมยกขึ้น นี่ ยกขึ้นนี่เป็นตัวแกนสปริงนะครับหลุดออกมาแค่นี้เองครับถอด ออกจบแล้ว แล้วก็ ตัว guide rod สปริงที่หลุดออกมาเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ นะครับ มันอยู่อย่างนี้ เมื่อกี้นะมันอยู่กับสปริงแบบนี้ มันอยู่อย่างนี้นะครับพอเราถอดออกมาปุ๊บ พอเราเอาสปริงนี้ออกมาปุ๊บมันจะอยู่หลุดออกมาแบบนี้แล้วตัวนี้มันจะเด้งออกมาด้วยนะครับแล้วก็เทออกมานี่เป็นฐานสปริงนะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวภายใน พอเราถอดออกมาได้จะสังเกตเห็นว่าตัวเฟรมล่างของปืนกับตัวลำกล้องเนี่ย โรงงานเขาทำมา อัดติดมากันเลยนะครับเป็น ล็อกติดมา เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงนะครับเพราะว่าตัว ลำกล้องของปืน blank gun ข้างในนะดูดีๆนะครับมันก็จะตันถ้ามองเข้าไปมันก็จะมีก้านเหล็กถักอยู่ เดี๋ยวผมส่องไฟให้อันนี้ครับ เห็นไหมครับจะมีเหล็กก้านยาวๆอยู่เส้นหนึ่ง ไม่รู้พอมองเห็นไหมนะฮะ อันนี้ครับจะเป็นก้านเหล็กแบบนี้นะฮะถักอยู่ อย่างนี้น่าจะเห็นชัด เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่อันนี้นะครับนี่ครับก้านเหล็กนี้ ขวางอยู่ที่ลำกล้องนะครับ โรงงานเขาก็ทำมาดีนะครับเขาป้องกันการเอาไปดัดแปลงนะครับ เพราะว่าปืนพวกนี้มันเป็นปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครและแสดงหนังปืน blank gun ก็คือปืนสิ่งเทียมอาวุธอย่างหนึ่งนะครับที่ทำออกมาเพื่อจำลองกับอาวุธปืนจริงนะครับใช้ในการฝึกซ้อมรบใช้ในการปล่อยตัวนักกีฬาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแสดงหนังเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นปืนสะสมประเทศไทยเราให้นำเข้ามาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เอาไว้เพื่อ หลักๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยก็ถ่ายทำภาพยนตร์อย่างที่บอกครับ แล้วก็พอโรงงานที่ตุรกีเขาผลิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นทั่วโลกเขาเล่นกันในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธ ใช้ในการสันทนาการในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ก็บางสถานที่ก็ใช้ในการฝึกสอนการยิงปืนนะครับ เพื่อให้คุ้นชินกับเสียงและแสงนะครับ อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ใช้ในการซ้อมรบ ดังนั้นปืน blank gun ถือว่าเป็นปืนจำลองนะครับ ไม่ใช่เป็นปืนจริง สิ่งที่เล็ดลอดออกจากทางปากกระบอกได้ก็คือจะมีแต่ flash blank หรือประกายไฟที่ออกจากทางปากกระบอกเท่านั้นนะครับ มีปลอกกระสุนคัดออกจากด้านข้างนะครับ หลักการทำงานของเขาก็จะคล้ายคลึงกับอาวุธปืนจริง เหมือนกับปืนจริงทุกประการนะครับ แต่ว่าไม่มีหัวกระสุนออกไปนะครับ ไม่มีหัวกระสุนออกไป ในลำกล้องก็เป็นลำกล้องแบบตันๆนะครับ ถ้าไปถอดเหล็กตัวนี้ออก หรือว่าไปทำเกี่ยวกับ ชุด แรงอัดที่อยู่ในกล้องลำกล้องเนี้ยถ้าไปถอดเหล็กตัวนี้ออกแล้วก็ไปถอดจุกตัวนี้ครับจุกตรงปลายกระบอกเนี่ย จุก safety เนี่ย ถอดออกปุ๊บปืนจะยิงไม่คัดปลอกนะครับ ปืนจะยิงไม่คัดปลอก ปลอกมันจะไม่ดีดออกด้านข้างนะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็น ลักษณะของ ที่มันมีอยู่ในลำกล้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวเพิ่มแรงดัน เพราะว่าหัวกระสุนของปืน blank gun ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีพอไม่มีหัวกระสุนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีแรงดันซ้อนกลับ ดังนั้นเหล็กที่อยู่ภายในลำกล้องกับตัวที่อยู่ตรงปากกระบอกเนี่ยมันจะเป็นตัวจุกเพิ่มแรงดันให้สไลด์มันถอย แล้วก็ตัวขาเกี่ยวปลอกก็ช่วยเกี่ยวปลอกออกมานะครับ ความหมายก็คือถ้าเราไปถอดออกเนี่ยปืนมันก็จะไม่คัดปลอกนะครับ ดังนั้นอย่าไปยุ่งอะไรกับระบบของเขานะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสอนนี่คือสอนถอดทำความสะอาดล้างยังไงล้างตรงแรมล้างทำความสะอาด ใช้น้ำยา ล้างปืนทีบอลน้ำยาทำความสะอาดนะครับ หรือว่าสเปรย์ซิลิโคนอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ล้างหล่อลื่นบำรุงรักษาได้เช่นเดียวกันนะครับ ล้างชโลมนะครับ ล้างชโลมป้องกันสนิมบำรุงรักษาไล่ความชื้นอย่างนี้ครับ ได้หมด นะครับ ได้หมด อันนี้เป็นปืนใหม่เนาะ ผมก็ฉีดหล่อลื่นนิดนึงนะครับ มาต่อไปคือขั้นตอนการประกอบกลับนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อกี้เราถอดออก ก็คือเราถอดทุกชิ้นส่วนออกมา เรา เวลาใส่กลับก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใส่บูทตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ แกน guide rod แบบนี้นะ มันจะมีหัว เอาหัวด้านแหลมๆออก หัวด้านแหลมๆนี่ออกข้างนอกนะครับ ใส่เข้ามาแบบนี้ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บไงต่อ ไหนๆก็ถอดแล้ว ขออนุญาตหล่อลื่นหน่อย หล่อลื่นหน่อย สไลด์บนก็จะทำจาก โลหะนะครับ โลหะ เหล็กหล่อ วัสดุของปืน blank gun เนี่ยลืมบอกเขาใช้วัสดุประเภทอลลอยนะครับ หรือเหล็กหล่อเอามาผลิต blank gun นะครับ ก็จะมีส่วนผสมของเหล็กนิดๆนะครับแม่เหล็กดูดติดนะฮะ ติดแบบอ่อนๆ แต่ยกไม่ขึ้น แต่อย่างสปริงเนี่ย อย่างพวกคันค้างเนี่ยใช้เหล็กทำนะครับ เนี่ยแม็กเนี่ยพวกนี้ใช้เหล็กทำอย่างเงี้ย แม่เหล็กดูดติดอย่างเงี้ยนะครับ สปริงเนี่ยนะฮะดูดติดแต่ตัวปืนเห็นไหมครับตัวปืนเนี่ยอย่างลำกล้องอะไรเนี่ยมันมีเหล็กถักอยู่มันก็จะดูดติด นะดูดติดแบบอ่อนๆนะครับดูดติดแบบอ่อนๆเนี่ยพวกนี้ ดูดไม่ติดนะครับสไลด์ดูดไม่ติดดังนั้นผมอยากจะบอกว่ามันจะดูดติดแบบอ่อนๆนะ ผมอยากบอกว่ามันไม่ได้เป็นเหล็กจริงๆนะครับอย่าคิดเอาไปดัดแปลงนะเพราะการเอาไปดัดแปลงเราขอเตือนว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับสิ่งที่ผิดกฎหมายถ้าเกิดถูกตำรวจจับก็ อยู่กันยาวครับอยู่ในคุกไม่มีอิสรภาพหรอกครับไม่ดีหรอกเนาะให้มองแบงก์กันเป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธเท่านั้นนะครับนี่คือคำเตือนจากเรามาเราประกอบกับแบบนี้นะครับใส่ทุกอย่างเข้ามาตามตำแหน่งก่อนใส่สไลด์เข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวนะผมว่าอันนี้ใส่ทีหลังได้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะตัวนี้ใส่ทีหลังได้นะครับเดี๋ยวใส่ทีหลังใส่บูทตัวนี้ก่อน เพราะมันติด นี่ครับใส่บูทตัวนี้ให้เข้าตำแหน่งนะครับ ใส่ประกอบสไลด์เข้ามาแบบนี้ นะครับ ดันเข้ามาสุดนะครับกดลงดันไปข้างหน้านะครับ เหนี่ยวนกกลับเหนี่ยวนกกลับนะ ทีนี้เอา guide rod ตัวนี้ ใส่เข้ามาตามตำแหน่งให้ตรงนะครับ ใส่สปริง อย่างนี้ก็ได้เอามาใส่กับสปริงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่เข้ามาแบบนี้นี่นะครับแล้ว บูทอยู่ไหนบูทอยู่นี่ใส่บูทครับ ใส่บูททีนี้ออกแรงเยอะนิดนึงนะครับ ใช้หัวแม่โป้งนะครับกดลงไป เอาตัวนี้ นี่นะครับ ใส่เดือยให้ตรงล็อก กดลงไปนะครับ แล้วบิดกลับมา แบบนี้แค่นี้นะครับแค่นี้ ขึ้นสไลด์นะครับขึ้นสไลด์ไว้ ขึ้นสไลด์ไว้นะครับมันจะติดด้านหลังติดนกนี่นะเห็นไหม กดนกลงนิดนึงแล้วปล่อยสไลด์กลับมานะครับเอานิ้วจับแบบนี้นะนิ้วชี้ล็อกนิ้วโป้ง จับสไลด์แล้วดันครับ ดันแล้วบีบอย่างนี้ให้ตรง ช่องนะครับใส่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง หาอะไรมาเกี่ยวให้มันเข้าล็อกก่อน จริงๆมันอย่างนี้นะแล้วก็กดลงได้เลยแต่มันเป็นปืนแบงก์กันเดี๋ยวขออภัยนิดนึง เดี๋ยวใครกลับก่อนเดี๋ยวใครกลับก่อน ต้องประกอบตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเพื่อนๆครับย้อนอีกทีหนึ่งบิดออกมายกออกมาอย่างนี้ครับ ประกอบอีกทีหนึ่งไอ้ตัวนี้มัน จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับใส่ไกด์หลอดใส่ทุกอย่างเข้ามาอย่างนี้แล้วเขย่าครับเขย่าให้เห็นรูตรงนี้กัน เห็นไหม มันจะเห็นรูเป็นช่องว่างเนาะอย่างนี้เห็นนะแต่ถ้าอย่างนี้ตัวนี้ไม่เห็น นะครับมันขวางอยู่ อ่ะคว่ำมาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วใส่คันค้างสไลด์เข้ามาก่อนร้อยเข้ามาก่อนนะครับร้อยเข้ามาก่อนเสร็จปุ๊บ ดึงไปร้อยเข้ามาอย่างเงี้ยครึ่งเดียวนะครับดึงไปถอยหลังดึงนกลงดึงนกลงถอยหลัง ถอยหลังเสร็จปุ๊บ สไลด์มาให้ตรงตำแหน่งนะครับ พอมันใส่อย่างนี้ได้แล้วใช่ไหม ตรงตำแหน่ง ใส่ guide rod นะครับ ใส่สปริง guide rod แป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้ขออนุญาตเอานี้ออกก่อน มันจะลุงลังนี่ครับมันจะพลุงพลังนี่ไงใส่เอาออกมาก่อนนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่เลยดีกว่า อ่ะอีกทีนึงครับเพื่อนๆนี้ครับ อย่างนี้ อีกทีนะย้อนมาใส่ตัวนี้เข้ามาก่อน ยังไงต่อครับใส่สไลด์ กดลง นะครับ กดลงปล่อยสไลด์กลับ นะครับคว่ำลงแบบนี้นะครับใส่คันค้างสไลด์เข้ามานะครับเทมาแบบนี้ นะครับแล้ว นะครับแล้วใส่คันค้างสไลด์ให้ได้ก่อน นี่เรียบร้อยแล้วนะดึงกลับมา เหนียวนกกลับ เหนียวนกกลับดึงอันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะเหนียวนกกลับมาครับ ใส่สปริง guide rod อย่างนี้ เอาด้านท้ายไว้อย่างนี้นะครับร้อยเข้ามา แค่นี้นะ ใส่บูท ใช้แรงจากหัวนิ้วโป้งนะครับกดลงไป ใส่บูทเข้ามา กดลงไปอันนี้คือสำหรับล้างเสร็จแล้วนะ บิดกลับมาเรียบร้อย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันขออภัยนะครับที่อาจจะวกไปวนมาแต่ถือว่าซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยดีนะเพื่อนๆจะได้จำนะครับจะได้จำว่าเราประกอบอย่างนี้ตอนถอดเนี่ยเราถอดเจ้านี่ออกก่อน ดึงมาให้ตรงตอนถอดนะดึงมาอย่างนี้ล็อกให้ตรงแบบนี้นะครับ ตอก แล้วงัดสไลด์ออกงัดคันค้างสไลด์ออกเอาออกเลยนะครับแล้วก็ พอออกได้ปุ๊บเหนียวนกกลับเหนียวนกกลับนะครับกดตัวนี้บิดตัวนี้ เอาตัวบูทออกเอาตัวสปริง guide rod ออก ดึงสไลด์ถอยหลังแล้วยกออกพอล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ อันดับแรกเลย ใส่สไลด์เข้าไปใส่คันค้างสไลด์ให้ได้ก่อนแบบเมื่อกี้นะครับใส่สไลด์คันค้างสไลด์ให้ได้ก่อนเมื่อกี้สไลด์กลับเหนียวนกกลับ ใส่ guide rod ใส่สปริง ใส่บูท กดแล้วเอาบูทหน้ามาใส่แล้ว แบบนี้จบขั้นตอนการถอดประกอบนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันชมกันแบบ เรียวๆอย่างนี้นะครับผมไม่มีการตัดต่อคลิปวิดีโอต้องขออภัยด้วย แต่ถือว่าเราทำคลิปวิดีโอแบบตรงไปตรงมานะ เพื่อนๆจะได้เห็น ทุกข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็จะได้เอาไป จำแล้วก็แก้ไขกันได้นะครับ ว่าช่างยนต์ทำแล้วติดปัญหาตรงนี้นั้น ผมก็อาจจะไม่ใช่มืออาชีพสักเท่าไหร่ อาจจะมีตะกุกตะกักนิดนึง แต่ก็พอไปได้นะครับ แต่ก็พอไปได้ หวังว่า อาจจะไม่ถูกใจบางคนนะ แต่ก็อาจจะถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้ ไอ้เจ้า4ตัวนี้ สรุปก็คือ โปรเหมือนกันหมดนะครับ 8,600 บาท รวมค่าจัดส่งเหมือนกันหมด ทุกสีทุก ขออภัยทุกลายนะครับ 4 ลายนี้ 1 2 โค้ร้อยปี โค้ซีรีส์70 โค้ซีรีส์80 โค้ซีรีส์สปริงฟิลด์4ลายนี้ ราคาเท่ากันหมดนะครับ กลับไปแคปหน้าจอก่อนจากต้นคลิปวิดีโอเมื่อกี้ แล้วเพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นครับเพื่อนๆครับ คลิปวิดีโอนี้ชื่อคลิปวิดีโอว่า M1911 4 Series นะครับ ก็เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ M1911 AKSA นะครับ 4 โมเดลนะครับ เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะ ย้ำว่าจิ้มตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น จะมีคำว่าข้อมูล ปรากฏขึ้น แล้วจะมีวิธีการแอด Facebook นะครับ แอด Line นะครับ ใส่รหัสใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ทักข้อความทาง Facebook ทาง LINE มาพูดคุยกับพวกเรา แคปหน้าจอในแต่ละสีแต่ละรุ่นแต่ละแบบ บอกว่าจะเอาตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นลายนี้นะครับ ส่งมาทางข้อความคุยกับพวกเรา พวกเราก็จะส่งรายละเอียดของการ ใช้บัตรประชาชนในการซื้อขายก็คือมันจะเป็นข้อความจากที่แอดมินตอบไปนะครับ วิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยครับ พอได้รูปแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บเพื่อนๆเตรียมสำเนาบัตรประชาชนครับ เตรียมสำเนาบัตรประชาชนเซ็นกำกับสำเนาถูกต้องเขียนลงไปว่าใช้ในการซื้อปืนแบงก์กันเท่านั้น ลงวันที่ถ่ายรูปส่งให้ทางแอดมิน ถ้าซื้อออนไลน์นะครับ ถ้าซื้อออนไลน์ถ่ายรูปไปทางแอดมินส่งมาให้พวกเรานะครับ พวกเราตรวจสอบแล้วว่าอายุเกิน 20 ปีบริบูรณ์นะครับ คนที่ซื้อปืนพวกนี้เล่นได้ต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เราตรวจสอบแล้วดูหมายเลข 13 ลำดับแล้วว่าทุกท่านอายุเกิน 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะขายให้ได้นะครับ เด็กต่ำกว่าอายุ 20 ปีเราขายให้ไม่ได้จริงๆนะครับ น้องๆหนูที่ชมรีวิวอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าต่ำกว่า 20 ปีช่างยนต์ไม่สามารถขายให้ได้นะครับ มา เดี๋ยวเรามา ยิงทดสอบกันนะครับ น้ำหนักแต่ละตัวนี้น่าจะเท่ากัน นะครับ แมกกาซีน เนี่ยจะบรรจุ 8 นัดนะครับทางนี้ครับน้องนัท ตัวปืนจะน้ำหนักนี่ 1,209 นะครับ หรือ ประมาณ1กิโล2ขีดหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าตัวปืนเนี่ยทำจากโลหะประเภทอลลอยนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้ เฟรมพวกน้ำหนักขนาดน้ำหนักของตัวปืนเนี่ยเทียบเท่ากับปืนจริงนะครับ ไซส์ปืนก็เป็นลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ ใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ ตัวแมกกาซีนเนี่ยบรรจุ 8 นัดนะครับ เป็นแถวเดี่ยว บรรจุ 8 นัดเป็นแถวเดี่ยว แต่ว่าเดี๋ยว ผมจะใส่แค่สัก 5 นัดนะครับมา เดี๋ยวเราลองมายิงสัก 5 นัดดู ขอลองลูกตัวนี้ ครับ นี่มา 5 นัด ลูกปืน มันก็จะมีปลอกเงินด้วยนะครับ ปลอกเงิน มันมีปลอก ทองเหลืองกับปลอกเงินนะครับ แต่ปลอกเงินมันจะแพงกว่านะ กล่องละ 1,300 บาทนะตัวนี้นะ ใครจะเอาตัวนี้ก็ต้องเพิ่มตังค์อีก 300 แต่ว่ามีคนอยากเห็นแสงไฟจากลูกปลอกเงินนะครับ เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวเรายิง ปลอกทองสัก2 นัด ทดสอบก่อน เมื่อกี้เราใส่ซิลิโคนตัวไหนนะ ตัวนี้ เรายิงตัวนี้ก็แล้วกัน มา ซีรีส์ 80 ทดสอบแบงก์กันนะครับ ตัวปืนเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อน มันก็จะมีระบบ ขึ้นนกนะครับ นกทำงานแบบนี้ safe จะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ถ้าเราขึ้น safe นะ safe ใช้งานได้จริงนะครับ ขึ้น safe ปุ๊บเนี่ย มันจะเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ มันเหนี่ยวไกไม่ได้ แต่พอเราปลด safe ลงเราเหนี่ยวไกเห็นไหมครับ ระบบ safe ทำงานได้จริงนะครับ อีกทีนึงนะ ขึ้น safe ขึ้นนกนะครับ ขึ้นนก พอเหนี่ยวไก โดยที่ไม่กดหลังอ่อน เห็นไหมครับ อีกทีนึง ขึ้นนกเหนี่ยวไกโดยที่ไม่กดหลังอ่อน ไม่ลั่นนะครับ เราต้อง นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้อันนี้เขาเรียกหลังอ่อนนะ กดหลังอ่อนแล้วกดไก นกที่ทำงานนะครับ ระบบทุกอย่างเลียนแบบกับ ของปืนจริงมาทั้งหมดใช้งานได้จริงหมดนะครับ มาเรามาทดสอบกันนะครับ2 นัดบรรจุ เดี๋ยวรอเพื่อนๆรอดูประกายไฟที่ออกจากทางปากกระบอกนะครับ แล้วก็ลูกกระสุนที่ดีดออกตรงนี้ นะครับ อันนี้อาจจะ ประกายไฟอาจจะออกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามยิงช้าๆนะครับ ให้เห็นประกายไฟ 1 2 อันนี้ปืนใหม่อยู่นะครับ อาจจะแจมไปหนึ่งไม่เป็นไร ขออีกทีหนึ่ง ลูกกระสุนติดนะไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับมา ปืนใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ ปืนใหม่อาจจะเกิดขึ้นได้ หนึ่งสอง ติดอีก โอเค สองนัดนะครับ run-in ไปแล้วนะครับ run-in ไปแล้ว อยากจะบอกว่าปืนใหม่นะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ อาจจะมีบ้างที่ยิงในช่วงแรกๆนะครับ มันอาจจะมีติดขัดมีแจมบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ใหม่มากๆเลยนะ อาจจะมีเรื่องของ สีการหล่อลื่นที่ดีทำมายังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีการติดขัดบ้างเกิดขึ้นได้ ถ้ามีก็เคลียร์นะครับ โหลดแล้วยิงใหม่ อันนี้ลูกที่ยิงไปแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่ ครับ ลูกปลอกเงิน ประมาณนี้ ลูกที่เรายิงไปเมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิววันนี้ ปืนใหม่มันอาจจะมียิงแล้วมีไม่ขึ้นลำบ้างลูกปลอกสีทองสีเงินอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับปืนใหม่ทุกตัวที่เป็นปืนแบงก์กันนะครับ แต่ยิงไปสักพักนะผมเชื่อว่ายิงไปสักพัก ทุกกระบอกมันก็จะเริ่มลื่นหมดนะครับลื่นหมด เริ่มลื่นเริ่มยิงดีหมดนะครับ โอเค วันนี้ก็สำหรับรีวิวนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับ อรรถรสและสันทนาการ ที่ชมแล้ว คิดว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ รีวิววันนี้ก็แบบ ง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดู ไว้ว่าปืนแบงก์กันที่มีในประเทศไทยเรานี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของ AKSA ที่เป็นซีรีส์มาใหม่นะครับ วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบคลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับรีวิววันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ